ติดตั้งรีโมทกดปุ่ม Start SmartKey นะครับ TOYOTA REVO นะครับ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ จะได้ไฟ ADC วิทยุนะครับ กดอีกหนึ่งครั้งนะครับ จะได้ไฟ on เช็คระบบแผงหน้าปัดนะครับ ถ้าต้องการสตาร์ทนะครับ เหยียบที่เบรกค้างไว้นะครับ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ เครื่องยนต์ก็จะสตาร์ทติดนะครับ ถ้าต้องการดับเครื่องนะครับเหยียบเบรกค้างไว้นะครับ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ ระบบก็จะปิดลงนะครับ คันนี้ติดพร้อมฟังก์ชันเสริมนะครับ สั่งล็อกคลายล็อกที่เบ้ามือเปิดประตูนะครับ ตัวนี้จะมีสวิตช์กดนะครับ เป็นมือเปิดแท้นะครับ ตัวนี้ที่ลูกค้าเบิกมานะครับ กดล็อกนะครับ กระจกก็จะพับเก็บนะครับ กระจกพับมองข้างเป็นออปชันเสริมนะครับ สามารถติดตั้งเพิ่มได้นะครับ กดคลายล็อกนะครับ กระจกก็จะกางออกนะครับ สั่งล็อกที่รีโมทก็ได้นะครับ สั่งคลายล็อกที่รีโมทนะครับ สั่งล็อกที่มือเปิดก็ได้นะครับ คลายล็อกนะครับ หลังจากที่ล็อกรถไปแล้ว 15 วินาทีนะครับ สั่งสตาร์ทด้วยรีโมทนะครับ กดที่ปุ่มรูปรถค้างไว้นะครับ เครื่องยนต์ก็จะสตาร์ทติดนะครับ มีเสียงตอบรับมา 3 ครั้งนะครับ ว่ารถสตาร์ทติดนะครับ กรณีที่สั่งสตาร์ทด้วยรีโมทรถจะล็อกอยู่นะครับ ไม่สามารถมาเปิดประตูได้นะครับ ต้องกดคลายล็อกที่รีโมทหรือกดที่ smart door ได้ 1 ครั้งนะครับ ภายใน 10-15 นาที ถ้าเราไม่กลับมาที่รถเครื่องยนต์ก็จะดับลงเองนะครับ สั่งดับเครื่องด้วยรีโมทนะครับ กดที่ปุ่มรูปรถค้างไว้ จะมีเสียงดังมา 1 ครั้งนะครับ หลังจากระบบปิดนะครับ กระจกก็จะพับเก็บให้นะครับ รถก็ยังล็อกอยู่นะครับ ตัวนี้ทดสอบระบบในกรณีที่ไม่มีรีโมทอยู่ในระยะสัญญาณนะครับ ตัวนี้รีโมทอยู่ในรถนะครับเหยียบเบรกนะครับ กดที่ปุ่ม 1 ครั้งนะครับ เครื่องยนต์ก็จะสตาร์ทติดนะครับ ถ้าต้องการดับเครื่องนะครับเหยียบเบรกค้างไว้นะครับกดที่ปุ่มหนึ่งครั้ง ระบบก็จะปิดลงนะครับ ตัวนี้เราจะเอารีโมทเดินห่างออกจากรถนะครับ หรืออยู่นอกระยะสัญญาณนะครับ แล้วกลับมาที่รถนะครับ ตอนนี้ไม่มีรีโมทนะครับเหยียบเบรกค้างไว้นะครับกดที่ปุ่มหนึ่งครั้ง สังเกตว่าระบบจะไม่สตาร์ทนะครับ เพราะว่ารีโมทอยู่นอกระยะสัญญาณนะครับ เหยียบเบรกค้างไว้กดที่ปุ่มหนึ่งครั้ง เอารีโมทกลับมาที่ตัวรถนะครับ เหยียบเบรกค้างไว้นะครับ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ เครื่องยนต์ก็จะสตาร์ทติดนะครับ